สวัสดีครับ วันนี้ผมมาพามาหาพี่อุ้ยกนก เจ็ดห้านะครับ ตอนนี้ก็มาถึงบ้านพี่อุ้ยพี่อุ้ยปลูกบ้านไว้นะเป็นบ้านสวน เอ่อ ปลูกเอง เนี่ยเจอเจอเจอพี่อุ้ยแล้วฮะ เนี่ยพี่พี่อุ้ยกำลังเปิดประตูพี่อุ้ยสวัสดีครับพี่อุ้ยสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
นี่พี่อุ้ยนะครับกนกเจ็ดห้านะครับ วันนี้มาเยี่ยมถึงละถึงบ้านเลยพี่บุกบุกถึงถิ่น
บุกถึงระยองเลย
บุกถึงระยองเลยครับ นี่ครับ บ้านนี้พี่อุ้ยเขาก็เขาเรียกว่าอะไรอ่ะปลูกเอง ทำเองนะครับ
สองปีแล้ว
สองปีไม่เสร็จ <laughs> นะฮะนี่โหบรรยากาศดีมากดูดิผมว่าผมอยู่แล้วผมชอบนะ ลมเย็นดีครับ
เงียบ
เงียบครับ ก็พอดีมาสัมภาษณ์พี่อุ้ยนะครับแต่ตอนนี้ก็คือรีวิวบรรยากาศรอบๆบ้านใครคิดถึงพี่อุ้ย ก็แวะมาเยี่ยมได้นะครับ เนี่ย ปลูกเองสบายๆผมจะถ่ายบรรยากาศ รอบๆให้ดูเนี่ยธรรมชาติมากอะ แล้วพี่อุ้ยเนาะ
มีแต่ภูเขา
เนี่ยธรรมชาติสุดๆกลางคืนนี่มืดเลยใช่ไหมพี่อุ้ย
เขาล้อมรอบหมด ไม่เออมันก็เงียบอ่ะ
ไม่ค่อยมีไฟเท่าไหร่เข้ามา
มีมีก็เป็นไฟเสานะ
ครับ
ไฟบ้าน
บรรยากาศแถวนี้เหมาะกับถ่ายหนังแบบโบราณโบราณอ่ะ
อืม
มันดูแบบเหมือนยังไม่ค่อย
มันเงียบ
ไม่ค่อยเจริญเท่าไหร่มันเงียบ
มากคนเขาก็ทำไร่ทำสวนกัน
ๆใช่ไหมพี่
ไร่มันไร่สับปะรดข้างหลังเป็นไร่มันไร่สับปะรดล้อมรอบ
ข้างหลังนี่เหรอครับ
อ่าออกไปข้างหลังเนี่ยมันจะเป็นไร่มันไร่สับปะรด
อ๋อ
เยอะมากสับปะรดเยอะ
ครับ
คนที่นี่ก็ทำไร่ทำสวนกัน
เออแล้วข้อดีวันนี้คือแดดไม่ร้อนด้วย
อืมมันครึ้มอย่างเงี้ยมาสองสามวันแล้วมันจะตก
สองสามวันแล้วใช่ไหมพี่
จะตกไม่ตกจะตกไม่ตก
ครับผมอยู่กับพี่อุ้ยนะครับตอนนี้เดี๋ยวก่อนจะเข้าบทสัมภาษณ์ต้องให้ถ่ายบ้านพี่อุ้ยก่อน <laughs> ใครมาเยี่ยมพี่อุ้ยก็หลังนี้เลยนะครับจำมาเลยเนี่ยพี่อุ้ยบอกว่าอีกอีกสามปีเสร็จ <laughs> ปลูกมาสองปีแล้วเลยอีกสามปีเสร็จ เนี่ยครับสไตล์ loft ของจริง อ่า loft จริงๆ นะ ก็
แต่ก็ต้องเทหน้าบ้าน
ทำไปเรื่อยๆไงพี่
มันต้องทำที่จอดรถ
เพื่อนๆที่กนกเห็นพี่บอกก็มาเยี่ยมเหมือนกันใช่ไหม
มามากันบ่อยมากินมาเที่ยวกินข้าวอยู่นี่ ในแก๊งอ่ะในกลุ่มอ่ะ
ในกลุ่มใช่ไหมที่ยังติดต่อกันอยู่ก็มาเที่ยวมาหา
มา มามากินข้าวมาอะไรกัน
ครับ
พาลูกพาเมียมาเที่ยวทะเลด้วยอะไรด้วยอย่างเงี้ย
อ่ามัน พอมาเที่ยวก็แวะหาพี่อุ้ยได้แล้วก็ไปเที่ยวต่อ
ใช่มันก็ไปพักรีสอร์ทรีสอร์ทมั่งอะไรมั่งเงี้ยนะ
อ่าตรงนี้มันมีเขาชีจันทร์มันมี
มีทะเล
สวนนงนุช
ใช่ใช่
มีทะเลใช่ไหมพี่อุ้ย
ใช่ส่วนมากไปนั่งกินกันที่ทะเล
ครับ
ชอบไปกินกันอยู่ กินทะเลหรูๆแล้วก็กลับมาบ้านมากินไข่เจียว จริงไปแล้วไปกินทะเลโอ้โหกินกันยันเช้า
ครับ
พอกลับบ้านมาหิว กินผัดกะเพราไข่เจียวล้อมวงกินกันน่ะ ก็เหมือนเด็กๆอ่ะมันมันเรา
ก็เหมือนตอนที่เราอยู่กันสมัยเรียนนะวัยรุ่นเงี้ยยังไงก็เหมือนเดิมนะพี่นะ
ใช่ใช่ เราสนิทกันมานานเนี่ยสามสิบปีแล้ว
ครับ ครับ
ถึงก็มานั่งล้อมวงกินข้าวกันบ้านนู้นอ่ะ
ฮะ
นั่งกินข้าว อร่อยสุดแล้ว
อร่อยสุดแล้วคุยเรื่องคุยเรื่องเก่าๆ
อร่อยกว่ากินร้านอาหารอีก อืมนึกนั่งคุย เราอยู่กันนานมันอำกันได้อ่ะ
ตั้งแต่เด็กๆไงนะ เล่นกันเฮฮา
มันอำกันได้อ่ะ
เพื่อนก็คือเพื่อน
อำกันสนุกเฮฮา
แซวกันไป
ใครเมาหลับก็โดนอำอ่ะ
โดนแกล้ง
โดนแกล้งอ่ะ
โดนเอา
ไปแล้วไอเชียนเมา
ครับพี่
หลับ
หลับ
พวกเล่นรดน้ำศพเลย
เล่นเหมือนตอนวัยรุ่นเลยไหมพี่
โอ้เหมือนกันเหมือนทุกอย่างอ่ะพลาดไม่ได้อ่ะ
ผ่านมาสามสิบปีก็ยังเหมือนเดิม
เหมือนเดิมเหมือนเดิม
ไม่โกรธกันนะ
ไม่ไม่มีไม่กล้าโกรธกัน
เฮฮากันไป
มันดีอย่างคือกลุ่มผมมันจะไม่ค่อยโกรธกัน
ครับพี่
มันจะไม่ไม่มีเรื่องโกรธกัน
ดีครับ
อยู่กันนาน
โอ้ธรรมชาติจริงๆ
อืม
ดูฮะ
ถ่ายพาไปนั่งกินข้าวที่ทะเล
เงียบสงบ
พาไปกินส้มตำ